สวัสดีค่ะพบกับช่องกันดั้มพาเล่นในเช่นเคยวันนี้เดี๋ยวเราจะมา มาเสียบแฟลชไดรฟ์ลงทีวีกันนะเดี๋ยวผมเสียบก่อนนะ โอเคเสียบแล้วไป เองก่อน อันนี้ก็แล้วกันอันนี้มีการ์ตูนด้วย งั้นเราก็กดตรงนี้ กดเปิดปุ๊บ กดเปิดเลยแล้วก็มันก็จะกดเปิดให้เรา นั้น เราก็กดที่ตรงนี้ตรงนี้ ตรงนี้ก็ได้ นั้นผมกดตรงนี้กัน มันก็จะขึ้นหน้านี้มาแล้วก็กดที่ตรงเลื่อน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 จนที่ media media กดไป กดไป จากนั้นก็จะมีให้เรา ส่วนเราก็กดตรงนี้การ์ด แล้วก็มันก็จะมีการ์ตูนที่เราไลค์มาเนาะ อ่ะมันก็ขึ้นมาแล้ว สำหรับวิธีนี้ขอ ต้องขอตัวลาไปก่อนนะ บ๊ายบาย